บำบำรุงด้วยอหย่างว่าที่บำรุงด้วยเนี่ยครับบำรุงด้วยฮอร์โมนไข่ไก่เนี่ยแหละครับ คือจากจากการแนะนำของเพื่อนๆที่อยู่ในกลุ่มฮอร์โมนนำกันเนี่ยแหละครับ ก็คือว่าอ่าปกติบ่าวโรจน์สิฉีดลงพื้นลงดินบำรุงดิน คือจังเพื่อนๆเห็นในคลิปนั่นแหละครับ แต่ว่าเรื่องของการฉีดพ่นเพื่อลำต้นเพื่อเนี่ยเพื่อให้เปลือกมันนิ่มแล้วก็ยางกรีดง่าย แล้วก็ที่สำคัญกับปัญหาที่เกิดกับการ ตายหนึ่งเนี่ย สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนคือเก่านะครับ พบกับบ่าวโรจน์ธรรมชาตินะครับ แล้วก็รายการเกษตรกับเสียงเพลงนะครับ นำเรื่องราวดีๆนะครับ เกี่ยวกับการเกษตรมาแบ่งปัน สู่พี่สู่น้องคือเก่านะครับ บ่าวโรจน์สิบ่ใช้คำว่าสอน หรืออีหยังต่างๆที่มันมองดูว่าเป็นการ อยู่เหนือกันนะครับบ่าวโรจน์สิใช้คำว่าเป็นการแชร์นะครับ เป็นการแบ่งปันนะครับฮู้อีหยังดีๆมา ก็เอามา อ่าเว้าสู่พี่น้องฟัง สิดีกว่านะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้นะครับบ่าวโรจน์มีเรื่องราวดีๆนะครับ เกี่ยวกับการนำฮอร์โมน อ้าว อ่าพบหน้าบ่าวโรจน์ก็สิเว้าถึงเรื่องฮอร์โมน ปุ๋ยคอก แล้วก็จุลินทรีย์ นะครับ ในช่วงนี้ก็ถือว่าเราต้องซอยกันประหยัดนะครับ ซอยกัน นำวิธีหรือวัตถุดิบที่ทำมาจากธรรมชาติ เข้ามาใส่ในไร่ในสวนนะครับ บ่ต้องเร่งรีบเร่งรัด นะครับ เพื่อที่ให้ได้เกิดผลผลิต มากมาย แต่ว่าเขาค่อยๆเป็นค่อยๆไป เพื่อให้ ผลผลิตยั่งยืนและก็ มีความสุขกับพืชไร่พืชสวนเขาตลอดไปนะครับ เรื่องราวดีๆเรื่องอย่างเมื่อนี้เดี๋ยวไปติดตามกันครับ ครับสำหรับเรื่องเมื่อนี้ สืบเนื่องจาก เมื่อ ต้น เมื่อแรกๆที่บ่าวโรจน์เริ่มเริ่มเปิดหน้ายาง อของสวนยางแปลงนี้นะครับ เปิดแรกๆเลยก็ ปีแรกก็ได้ผลผลิต บ่ดีปานใดเพราะเข้าปีที่สอง อันนี้ก็ยอมรับว่ามีเพื่อนสมาชิกที่อยู่เลาะๆบริเวณใกล้ๆกันที่เพื่อนเฮ็ดสวนยางนี่แหละมาแนะนำว่า ยางบ่ออกบ่ไหลนั่นใส่ยาเร่งรับรองดีแท้ บ่าวโรจน์ก็เลย ลง เข้าไปอยู่ในวัฏจักรนั่น ใส่ยาเร่งอยู่ปีหนึ่งครับพี่น้องครับ ต้นยางบ่าวโรจน์ จากที่เคย มันออกดีครับอีหลีครับ อ่าไหลดีไหลโดน หลังเทือ ไหลครึ่งวัน ก็มีนะครับ บ่าวโรจน์ก็บ่ได้สนใจหยังตอนแรกก็คิดว่าแห้งไหลแห้งดีเนาะสิได้ยางหลายว่าซั่นตอนแรกนะนะครับ ล่ะพอเข้าปีที่สองมากรีดบ่ออกครับ กลายเป็นยางตายนึ่ง นะครับ อ่า อันนี้ก็สาเหตุซึ่งที่บ่าวโรจน์เพิ่งมารู้ว่าถ้ายางลักษณะใส่ยาเร่งน่ะ โอกาสที่เฮาสิเสียยางไปเลยในระยะยาวน่ะ เกิดแน่นอน ในสวนบ่าวโรจน์มีอยู่ประมาณสองต้นนะครับ สองต้น ที่เจอปัญหานั้นมาสองปีแล้วบ่าวโรจน์บ่ได้กรีดเลยนะครับ ทิ่มไว้ แล้วก็ใส่ปุ๋ยใส่หยังให้มันซื่อๆ แต่ว่า มีเพื่อนสมาชิก บางท่านที่อยู่ในกลุ่มใส่ฮอร์โมนไข่ไก่นำกันสูตรเดียวกันเนี่ย เพิ่นก็แนะนำบ่าวโรจน์ว่า บ่าวโรจน์ฉีดลงดินก็ดีแล้วล่ะได้ให้อาหารทางดินนำ แต่ว่าลองเอาไปฉีดใน ในลำต้นเบิง อ่าฮอร์โมนไข่ไก่เขาเนี่ย มันสิเฮ็ดให้ยางเปลือกนิ่มแล้วก็ยางตายนึ่งก็สิค่อยฟื้นฟู มาเรื่อยๆ โดยโดยลักษณะคือปกติบ่าวโรจน์สิฉีดจังเพื่อนๆเห็นนั่นแหละครับว่าคือฉีดลงดิน พร้อมกับจุลินทรีย์นะครับ ก็คือให้อาหารทางดินสำหรับยางที่บ่มีปัญหานะครับบ่าวโรจน์นะครับแต่ว่ากับยางที่ตายนึ่งเนี่ยบ่าวโรจน์บ่เคยลองก็เลยมีเพื่อนแนะนำมาในกลุ่มฮอร์โมนนี่แหละว่าลองฉีดน้ำลำต้นเบิ่งเด้อบ่าวโรจน์ ของของเขาเจ้าของเพื่อนเนี่ยเพื่อนๆที่ลองเฮ็ดเบิ่งเนี่ยมันได้ผล ก็คือถามว่าตอนนี้ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ บ่ ก็เขากรีดได้แล้วครับเพิ่นกรีดได้แล้วนะครับมีน้ำยางไหลปกติแล้วนะครับแต่บ่าวโรจน์บ่เคยลอง สิมาลองพร้อมๆกับเพื่อนๆนี่แหละครับเอาไปเบิ่งต้นยางที่ตายนึ่งของบ่าวโรจน์มีจากต้นเดี๋ยวไปลองเบิ่งครับ ต้องบอกจังซี่นะครับว่าที่จริงอ่ะยางตายนึ่งเนี่ยมีด้วยหลายสาเหตุนะครับสาเหตุหลักก็คือเรื่องการใส่ยาเร่ง แล้วก็ อ่า อีก ส่วนหนึ่งก็คือเกิดจากเชื้อรานะครับเชื้อราราดำนะครับ บางท่านอาจจะสงสัยว่าเกิดได้อย่างไรนะครับเชื้อราต่างๆที่มาจาก ใบนะครับเนื่องจากบางท่านที่กรีดในช่วงหน้าฝนเนี่ย ต้องระวังครับเพราะว่า หน้าฝนเนี่ย ต้นเปียกหลายท่านสมาชิกหลายบางท่านเนี่ย ต้นเปียกก็ยังกรีดอยู่จังซี่ครับ นั่นแหละคือปัญหาที่เฮ็ดให้เกิดเชื้อราดำได้นะครับฉะนั้นถ้าต้นบ่แห้งอีหลีเนี่ยอย่าฟ้าวไปกรีดพี่น้อง บ่เกิดมื้อนี้ก็เกิดมื้ออื่นบ่เกิดมื้ออื่นก็เกิดมื้อหือแน่นอนครับเชื้อรานะครับ แต่ว่าส่วนของบ่าวโรจน์ที่เป็นอยู่สองต้นเนี่ยก็คือเกิดจากการใช้ยาเร่ง ใส่หนัก ออกดีนะครับตอนใหม่ๆนะครับ บ่าวโรจน์ก็เลยหยุดมาสองปีแล้วล่ะครับ แล้วก็มาบำรุง เริ่มเจาะหานะครับเริ่มมีน้ำยาง บำบำรุงด้วยอย่างว่าที่บำรุงด้วยเนี่ยครับบำรุงด้วยฮอร์โมนไข่ไก่นี่แหละครับ คือจากจากการแนะนำของเพื่อนๆที่อยู่ในกลุ่มฮอร์โมนน้ำกันนี่แหละครับก็คือว่าอ่าปกติบ่าวโรจน์ที่ฉีดลงพื้นลงดินบำรุงดินคือจังเพื่อนๆเห็นในคลิปนั่นแหละครับ แต่ว่าเรื่องของการฉีดพ่นเพื่อลำต้นเพื่อเนี่ยเพื่อให้เปลือกมันนิ่มแล้วก็ยางกรีดง่ายแล้วก็ที่สำคัญกับปัญหาที่เกิดกับการ ตายหนึ่งเนี่ย บ่าวโรจน์ ลองมาอาทิตย์สองอาทิตย์ มาแล้วนะครับในการฉีดลำต้นก็เฮ็ดให้ ยางเริ่มมีน้ำยางสิแล้วครับเนี่ย เริ่มมีน้ำยางไหลซึมมานะครับจากปกติ เอ่อยางต้นนี้เนี่ย ตายหนึ่งแบบ ยืนมาปีกว่าๆแล้วครับเกือบสองเอ่อสองปีแล้วล่ะครับ บ่าวโรจน์ก็เริ่มมาฉีดได้ ได้สองสามอาทิตย์ละฉีดจังไดที่ครับฉีดน้ำแผงสิแหละครับ เนี่ยฉีดจังเสีย จากคำแนะนำของเพื่อนๆนะครับที่เฮ็ดฮอร์โมนใส่คือกัน เพื่อนบอกว่าเฮ็ดให้ยางเปลือกนิ่มน้ำแล้วก็ยางที่เคยตายหนึ่งก็จะได้ฟื้นกลับมา อ่าได้คือเก่าซั่นว่านะ บ่าวโรจน์ก็เลยเอามาลองเบิ่งครับเอามาลองฉีดเบิ่งละแต่ว่าก็บ่ได้กรีดเอาน้ำที่ได้ครับตอนนี้ครับก็ลองเจาะเบิ่งนี่ครับเจาะจังซี่ น้ำยางก็เริ่มมาแล้วครับเนี่ยน้ำน้ำข้างล่างคือกันครับ ปกติ ยาง สูงๆขึ้นไปเนี่ยมันจะมีน้ำยางอยู่ครับแต่ว่าข้างล่างมันสิบ่ทันได้สร้างน้ำยางเนื่องจากเกิดปัญหาเนี่ยแหละครับ เอ่อเชื้อราเนี่ยอะไรก็ เอ่อใส่สารเร่งน้ำนั่นแหละครับ บ่าวโรจน์ก็เลยมาแก้ไข ด้วยการใช้ฮอร์โมนที่ที่เฮ็ดขึ้นเองนี่แหละครับ มาลองฉีดตามคำแนะนำของเพื่อนๆเบิ่งซึ่งปรากฏว่าเริ่มมีน้ำยางมานะครับจากปีสองปีบ่ได้แตะเลย วันนี้หลังจากที่บ่าวโรจน์มาบำรุงมาทั้งให้อาหารทั้งดิน ทั้งมาฉีดด้านหน้าลำต้นนี่แหละครับเนี่ยฉีด ลำต้นจังซี่แหละครับ ปรากฏว่า มาแตะเบิ่งก็เริ่มมีน้ำยาง ในระดับข้างล่างแล้วครับ อันนี้ก็ ถือว่า อันนี้ยังไม่ได้กรีดเอาน้ำนะครับก็เริ่มมีน้ำยางก็อยากจะนำมาให้เพื่อนๆได้เบิ่งว่า นอกจากปัญหาการให้อาหารทั้งดิน การให้อาหารทั้งดินแล้ว สิ่งที่บ่าวโรจน์นำมาใส่กับฮอร์โมนก็คือ แก้ปัญหายางตายหนึ่งนี่แหละครับแต่ว่าสิได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ จังไดเดี๋ยวเรามาติดตามเบิ่งเรื่อยๆนะครับเนาะแต่ในเบื้องต้นนี่บ่าวโรจน์เอาจากคำแนะนำของเพื่อนที่ใส่ฮอร์โมนมานะครับว่า ฮอร์โมนที่เฮาเฮ็ดขึ้นเองนี่แหละครับฮอร์โมนไข่ไก่นี่แหละครับ เพื่อนๆที่เคยใส่เพื่อนแนะนำมาว่าลองเบิ่งบ่าวโรจน์ ใส่ได้อยู่ใส่ได้ดีอยู่ยางก็กลับฟื้นขึ้นมาใส่ได้กรีดได้นะครับเพื่อนๆคนที่แนะนำนั่น อ่าเพิ่นเพิ่นสามารถที่จะได้ผลผลิตจากน้ำยางต้นที่เคยตายหนึ่ง แล้วนะครับ แต่ว่ากะ การกรีดเพิ่นก็ปรับเปลี่ยนนะครับ จากกรีดหนึ่งพักหนึ่งหรือกรีดสองพักหนึ่งเพิ่นก็กรีดหนึ่งพักสองนะครับสำหรับต้นที่เป็น ยางตายหนึ่งมาแล้วหัวก็ฟื้นโตนะครับ ต้องต้องลักษณะนั้น เอาจังไหนก็แล้วแต่นะครับบ่าวโรจน์กะซี เอา เรื่องราว พวกเนี้ยมาให้เพื่อนๆได้เบิ่งตลอด เดี๋ยวเรามาตามกันบ้างนะครับว่า จากที่แก้ไขด้วยฮอร์โมนไข่ไก่เนี่ยอย่างที่เคยตายหนึ่งมันจะเป็นแนวใด เริ่มมีน้ำยางมาแล้ว แต่ว่าสามารถกรีดได้ตอนใด เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเรื่อยๆครับ ครับสำหรับมื้อนี้ บ่าวโรจน์ก็ได้นำเรื่องราวดีๆ มาแบ่งปัน กับพี่กับน้องนะครับ อ่าอีกเช่นเคยนะครับสำหรับ เรื่องราวของการใส่ฮอร์โมน การใส่จุลินทรีย์ การใส่ปุ๋ยคอกบ่าวโรจน์ก็อยากจะ อ่า ช่วย ให้พี่น้องเนี่ยได้ได้ได้กลับมาใส่มาหัน หันเห็นประโยชน์ของมัน อาจจะบ่รวดเร็ว คือจั่งสารเคมียาไอปุ๋ยเคมีครับ หลายท่านยังคง อ่า หันมาใส่สารเคมีอยู่กับบ่าวโรจน์ก็อยาก ก็อยากจะแบ่งปันนะครับเนาะว่า อ่าลองมาใส่เบิ่งครับ เกี่ยวกับ ของธรรมชาตินะครับ มันก็สิก่อให้เกิดผลในระยะยาวนะครับ ถึงแม้ว่า อ่าผลผลิตอาจจะบ่ได้มากมายเท่ากับการใส่ปุ๋ยเคมีสารเคมี แต่ว่าก็ คุ้มครับประหยัดน้ำนะครับเนาะ เทคนิคการกรีดยาง เฮ็ดให้น้ำยางไหลดี มันมีหลายอย่างครับ แต่ว่าบ่าวโรจน์ก็ยังสิบอกแหละครับว่าบ่าวโรจน์ อ่าจะมาคุยกันเรื่องการบำรุง การดูแล ต้นไม้แล้วก็ดิน ในไร่ในสวนให้สุดอุดมสมบูรณ์ ก่อนนะครับ ส่วนเทคนิคกรีดจั่งใด อ่าหลายๆท่านก็คงสิเก่งกว่าบ่าวโรจน์พู้นล่ะว่าเวลากรีดวางมีดจั่งใดเฮ็ดจั่งใดจั่งสิถึงเนื้อเอ้ยถึงอ่าท่อน้ำยาง บ่เข้าแก่นนะครับ หลักๆก็คือมีดต้องเข้านำล่ะครับ ต้องฝนมีดให้เข้า แต่ว่าเทคนิคการฝนมีดลับมีดจั่งใดอย่าไปเบิ่งช่องเพื่อนๆหลายช่องครับ ที่บ่าวโรจน์ เอ่อแนะนำมาแล้วนะครับ ที่เพิ่นสอนวิธีลับมีดให้คมจั่งใดนะครับ แต่ว่าบ่าวโรจน์สิบ่ไปเว้าเรื่องเรื่องเทคนิคด้านนั้นนะครับ บ่าวโรจน์สิขอมาเว้าเรื่องเทคนิคเรื่องของการบำรุงดูแลรักษาต้นยางด้วยฮอร์โมนไข่ไก่ จุลินทรีย์ไข่เน่า แล้วก็ปุ๋ยคอกขี้วัวขี้ควายบ้านเฮานี่แหละครับ <laughs> เอา ไปตามเบิ่งครับ ถ้าผู้ใดต้องการอยากรู้ว่า อ่าเฮ็ดมีดให้คมจั่งใด แล้วก็ กรีดจังใดเดี๋ยวคลิปหน้าบ่าวโรจน์สิมา อ่าเฮ็ดเกี่ยวกับเรื่องราวการกรีด แผล อ่าคือตอนนี้บำรุงดูแลรักษาดีละแต่บ่าวโรจน์ก็เลยอ่ามาคิดเบิ่งว่า บางบางเทื่อเนี่ยกรีด เห็นเพื่อนๆบางท่านกรีด กรีดยางเต็มหน้าเลยครับ ยางต้นใหญ่ก็กรีดยาวเต็มอ่าบ่าวโรจน์มาคิดว่าเอ้ามันบ่เปลืองหน้ายางบ่ตอนนี้ก็เลยอยากจะมาเฮ็ดคลิปว่าเปรียบเทียบระหว่าง เอ่อแผลกรีดสั้นๆประมาณสิบเซนนะครับกับ หลายกว่าหัน นะครับอันใดสิออกดีกว่ากันนะครับเดี๋ยวบ่าวโรจน์สิมาเฮ็ดคลิปตรงนั้นตอบ อ่าเพื่อนๆเบิ่งนะครับว่าเปรียบเทียบบ่แม่นตอบว่าผิดนะครับเปรียบเทียบเบิ่งว่า กรีดยางหน้าแคบกับหน้ากว้าง ปริมาณน้ำยางจะไหลเท่ากันหรือไม่ต้นขนาดเดียวกันเดี๋ยวบ่าวโรจน์สิมาลองอยู่สวนเจ้าของนี่แหละนะครับเดี๋ยวยังไงพ้อกันในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวโรจน์ขอลาพาจากไปก่อนกับฮอร์โมนไข่ไก่ที่ผลิตขึ้นเองแล้วก็จุลินทรีย์ไข่เน่าผลิตขึ้นเอง นะครับฝากเรื่องราวดีๆเหล่านี้ไว้ด้วยนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ